อาศัยอยู่ ฟองน้ำเป็นกบตัวเล็กที่มีความฝันที่ยิ่งใหญ่ เขาใฝ่ฝันอยากกระโดดสูงจนสัมผัสกับดวงดาวบนท้องฟ้า แต่เพื่อนๆในบึงกลับหัวเราะเยาะและบอกว่า
กบตัวเล็กอย่างเจ้าจะกระโดดสูงขนาดนั้นได้ยังไงกัน
แม้จะมีคำพูดถากถาง แต่ฟองน้ำก็ไม่ยอมแพ้ เขาฝึกกระโดดทุกวัน ตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำ เขาก็กระโดดพลาดตกลงไปในน้ำ บางครั้งก็เหนื่อยจนแทบหมดแรง แต่เขาก็ยังคงตั้งใจและมุ่งมั่น วันหนึ่ง ในขณะที่เขากำลังฝึกอยู่ก็มีนกอินทรีตัวใหญ่บินผ่านมา นกอินทรีเห็นความพยายามของฟองน้ำจึงได้กล่าวขึ้นว่า เจ้ากบน้อย ความฝันของเจ้าช่างยิ่งใหญ่ ข้าจะช่วยทำให้มันเป็นจริงเอง แล้วนกอินทรีก็ให้ฟองน้ำกระโดดขึ้นบนหลังของเขา หลังจากนั้นก็บินสู่ท้องฟ้าไปสูงสุดเท่าที่